Bartender.
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO BED Channel นะครับ ผมเบส rdd Car Center ครับคุณลูกค้า วันนี้ครับ ผมพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มาอยู่กันที่โกดังบางนานะครับ ติดกับไบเทคเลยนะครับคุณลูกค้าแต่ก่อนจะไปรับชมเดินชมกันนะครับวันว่าวันนี้ผมมีรถรุ่นไหนตัวไหนนะครับ มานำเสนอคร่าวๆนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าคร่าวๆยังไม่ได้เจาะลึก detail นะครับที่โกดังบางนาแห่งนี้ยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO BED Channel ด้วยนะครับ ผมเบส rdd Car Center ครับ ในเครือบริษัทอาคเนแคปิตอลครับ เพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่านะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับคุณลูกค้า มาครับวันนี้ผมอยู่กันที่โกดังบางนานะครับ เป็นสถานที่อีกหนึ่งที่นะครับที่เก็บรถในสต็อกหมดสัญญาเช่าของทาง rdd ในเครือบริษัทอาคเนแคปิตอลนะครับ ติดกับไบเทคบางนาเลยนะครับ ติดถนนบางนาตราดเลยก่อนถึงแยกบางนานะครับ เดินทางง่ายสะดวกนะครับ ท่านใดที่สนใจเข้ามาดูรถนะครับ ก็สามารถทักมาที่ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด แปด เก้า สี่ เจ็ด สอง นะครับ ผมขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ คิว อาร์ Code ไลน์ไว้ให้แล้วนะครับ ยังไงนัดหมายกันล่วงหน้านิดนึงนะครับ เพราะว่าของเราเป็นในนามบริษัทนะครับ การเข้าดูรถเนี่ยจะต้องมีการประสานเซลล์นะครับ และแจ้งเจ้าของพื้นที่ก็คือรปภที่เขาตรวจเช็คอยู่หน้าโกดังในการเข้าดูรถนะครับ เพราะว่าของผมจะไม่ใช่เต็นท์นะครับ การเข้าดูอาจจะต้องมีพิธีรีตองนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเป็นในนามบริษัทก็ต้องฝากคุณลูกค้าทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราลองไปเดิน survey ดูกันนะครับว่าวันนี้เรามีรถรุ่นไหนตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับใน rdd เราเรียนแบบนี้ครับว่าภายนอกเนี่ยจะเป็นรถกระบะล้วนๆเลยนะครับคุณลูกค้ามีเก๋งมาแซมๆบ้างนะครับ แต่ท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นไหนตัวไหนอยู่นะครับ ขอให้แจ้งเลยครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ผมมีข้อมูลในรถหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นกระบะเก๋งนะครับ หรือว่าตัวซีดานนะครับ หรือเป็นรถตู้เองก็ตาม ท่านใดสนใจตัวไหนรุ่นไหน ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับ ผมเบส rdd Car Center ยินดีให้บริการครับ ไป เดี๋ยวไปรับชมไปเดินเล่นกันครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของแถวแรกก่อนเลยนะครับ แถวนี้นะครับที่คุณลูกค้าเห็นส่วนมากแล้วจะเป็นรถที่ถูกจับจองแล้วนะครับ และก็เก็บสภาพแล้วรอเจ้าของมารับตัวไปนะครับ เดี๋ยวผมแวะให้ดูกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเดินเลี้ยวขวาไปก่อนเลย ซอยแรกนะครับ ซอยหนึ่งเลยมาครับ เข้าซอยละลายซับกันเลยนะครับ นี่มีเข้ามาใหม่ครับ รถอัปเดตในสต็อกนะครับ เป็น Rocco นะครับนะครับ เป็น สองจุดแปด เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ได้ปีใหม่อีกต่างหากนะครับ คันนี้ปลดประจำการมาจากหน่วยงานราชการด้วยนะครับ คุณลูกค้าดูเอานะครับ ผมไม่แจ้ง <laughs> สวยครับ ผมบอกได้เลยว่าสวยแล้วก็สภาพดีมากครับ ท่านใดกำลังมองหา Rocco นะครับ ปีใหม่ ๆ อยู่มาแล้วครับ ยังไงก็แจ้งมาได้เลยนะครับ หรือท่านใดนะครับกำลังมองหา สี่ ประตูเตี้ยอยู่นะครับ มีหลายเกรดมากครับคุณลูกค้า อย่างเกรดตัวนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณ สามแสนปลายๆ สี่แสนกลางๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นปี สิบเก้า ด้วยนะครับ เป็น Z Edition นะครับอ่าจะเป็น เอ็ม ที นะครับคุณลูกค้าได้เป็นหน้าโฉมใหม่ด้วยปี สิบเก้า นะครับ สวยจริงๆนะครับ หรือท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถตู้อยู่ เราก็ยังพอมีนะครับคุณลูกค้า อ่าทักเข้ามาได้เลยครับ ผมมีข้อมูลอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ หรือว่าแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ทักมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด แปด เก้า สี่ เจ็ด สอง ก็ได้นะครับ ผมมีข้อมูลพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ สนใจตัวไหนรุ่นไหนทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ นี่แล้วตัวนี้เลยครับ รุ่นยอดนิยมนะครับ ท่านใดกำลังมองหากระบะใช้งานนะครับ มันมีทั้งปี สิบเจ็ด ปี สิบหก ผมมีปี สิบหก ที่คัดไว้แล้วนะครับคุณลูกค้า ราคา สองแสน กลางๆครับ คุณลูกค้าเอาไปใช้กันอีกยาวๆเลยครับ ผมบอกแล้วว่าคุ้มมากๆ เลขหลักไมล์แสนกลางๆครับ อย่างที่เรียนแจ้งว่ารถเรานะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อให้มันขึ้นหลักแสนเนี่ย มันถูกบำรุงรักษาในศูนย์บริการตลอด เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงครับ มันดูแล maintenance ถึงแน่นอนนะครับ หรือจะเป็นรถเก๋งนะครับ เวทเล็กนะครับ พวก Vios ก็มี แล้วก็ Yaris ก็มีนะครับ ผมมีข้อมูลอยู่ท่านใดต้องการรุ่นไหนทักมาได้เลยนะครับ ผมมีรอพร้อมเสิร์ฟแล้ว หรือจะเป็นพวกหัวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปี ปี สิบแปด ปี สิบเก้า นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ สามแสน นะครับ สามแสน ต้นๆนะครับ ผมมีคัดไว้แล้วด้วย ถ้าท่านใดชอบในลักษณะตู้ประมาณนี้นะครับผม ตู้ตัวนี้นะครับ มันจะเปิดด้านหลังได้ ด้านข้างได้ แล้วเป็นผ้าใบนะครับ มีผ้าใบเอาไว้ปิดด้านบนด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามแสน กับอีกหลักพันนะครับ ท่านใดต้องการรุ่นนี้ตัวนี้หาแบบนี้อยู่ ผมมีข้อมูลด้วยนะครับ ยังไงทักมาพูดคุยกันได้เลย แล้วบอกเลยครับว่าเลขหลักไมล์นะครับ ของรุ่นนี้ผมมีที่คัดไว้เลขไมล์หลักหมื่นด้วยนะครับ หรือจะเป็นพวก V-Cross ก็มีนะครับคุณลูกค้า ยังไงทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ผมมีข้อมูลอยู่นะ จะให้เรียนแจ้งเป็นรายคันเลย อันนี้ต้องขออภัยจริงๆครับ เพราะว่ามันเยอะมากนะครับ วันนี้ผมมารีวิวให้เห็นในเบื้องต้นก่อนนะครับ หรือท่านใดนะครับ อย่างที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ในรุ่น ไฮบริด สองจุดศูนย์ เอช วี นะครับ เราก็ยังมีพร้อมเสิร์ฟนะครับผม แล้วก็ผมบอกเลยนะครับ เป็นรถที่ผมคัดสภาพกับมือเองทุกคันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยครับ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ ไอ้เรื่องการชนหนักเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมผ่านนะครับ ต่อให้เลขหลักไมล์นะครับ มันจะอยู่แค่หลักพันหรือหลักร้อย ผมก็ไม่ยุ่งนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำแล้วก็นำเสนออยู่ตลอดเลยนะครับ เพราะบอกแล้วว่าในช่องของผมนะครับ ขายความจริงนะครับ ถ้ามันดีผมถึงจะนำเสนอ แต่ถ้ามันเลขหลักไมล์แค่หลักร้อยหลักพัน แต่มันโดนเขาโครงสร้างมา ผมไม่นำเสนอนะครับ ท่านใดที่ไปรับฟังมาจากช่องทางอื่นนะครับ ก็ศรัทธาใครซื้อกับท่านนั้นได้เลย แล้วแต่คุณลูกค้าเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูแถวต่อไปกันเลย มาครับคุณลูกค้ามาดูในแถวต่อไปนะครับ เนี่ยตัวสี่ประตูครับ ราคาตอนนี้เป็นราคาโปรโมชั่นเลยนะครับ อยู่ประมาณ สามแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม สามแปดสี่ สามเจ็ดสี่ มีให้เห็นครับ เลขไมล์หลักพันหลักไอ้หลักหมื่นนะครับ ผมมีคัดไปแล้วด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ท่านใดกำลังมองหารุ่นไหนตัวไหนอยู่นะครับ นี่หรือจะเอาเป็นตัว สี่ประตูนะครับ เป็นปี สิบเจ็ดตัวนี้ครับ ราคามีให้เห็นครับ ไม่ต้องห่วงครับ คุณลูกค้าถ้าดูคลิปผมมานะครับ แคปหน้าจอทักมาถามกันได้เลยครับ ผมมีข้อมูลอยู่นะครับ เพราะว่าโอ้โหรถมันเยอะมากจริงครับคุณลูกค้าและแต่ละคันนะครับ ตัดเกรดไม่เหมือนกันนะครับคุณลูกค้าราคามันก็จะดิฟหลั่นกันไปนะครับ แจ้งไปเดี๋ยวอาจจะผิดพลาดนะครับ ยังไงทักมาพูดคุยกันดีกว่า แต่ผมแจ้งราคาเบื้องต้นคร่าวๆพอได้อยู่นะครับผมแต่ถ้าเอาให้เป๊ะเลยเนี่ยต้องขออนุญาตครับเพราะว่ารถเรามีเยอะมากนะครับผมท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับเชิญเรียนเชิญเลย แล้วตอนนี้นะครับรถนี่สีฟ้าหวานเจี๊ยบนะครับ ตอนนี้เนี่ยรถสีฟ้าหวานเจี๊ยบตัวนี้นะครับมันเป็นปี สิบเก้า แล้วราคามีการปรับลงมาด้วยนะครับเหลือประมาณ สามแสน กลางๆนะครับและได้เป็นปี สิบเก้า นะครับคุณลูกค้าโอ้โหคุ้มจริงๆครับท่านใดที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีนะครับผมแนะนำเลยนะเลขไมล์พวกกลุ่มรถสีฟ้าพวกนี้นะครับอยู่หลักหมื่นทั้งนั้นเลยครับไม่แตะแสนเลยนะครับหรือท่านใดที่กำลังมองหานะครับกระบะสี่ประตูยกสูง เอ็ม ที นะครับผมมีที่คัดไว้นี่ครับคันนี้เลยนะครับเรียนแบบนี้ว่าคันนี้เลขไมล์อาจจะดูเยอะไปนิดนึงนะครับแต่ราคาไม่ข้าม ห้าแสนครับสวยจริงๆและท่านใดที่กำลังมองหา Prerunner ยกสูงอยู่คันนี้ผมแนะนำเลยครับเดิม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 ไม่รู้จะพูดเดิมยังไงครับใช้คำว่าเดิมได้เปลืองมากผมบอกแบบนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับฝากคุณลูกค้าเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับผมอ่าท่านใดที่กำลังมองหาสี่ประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Z Edition ตัวเตี้ยเราก็มีนะครับผมสวยๆเยอะแยะเลยนะครับขอให้คุณลูกค้าทักเข้ามาพูดคุยกันได้มันมีเยอะมากครับคุณลูกค้าโอ้โหไม่รู้จะ ไม่รู้จะแจ้งแบบไหนหมดครับมันเยอะจริงๆนะครับ กลุ่มรถเลขพวกนี้นะครับมันก็จะตัดเกรดกันตาม เลขหลักไมล์นะครับแล้วก็สภาพนะครับ มันมีหลายเกรดนะครับหลายราคานะครับแต่ในกลุ่มพวกนี้ผมก็จะพอจำราคาคร่าวๆได้นะครับเพราะว่ารถเรามีเยอะมากอันนี้ต้องขออภัยจริงๆครับคุณลูกค้ามันมีเยอะจริงๆสวยจริงๆครับท่านใดหาอยู่ต้องรีบแล้วครับมาก่อนได้ก่อนครับเรียนแบบนี้เลย มาครับหรือจะเป็นพวก Isuzu นะครับที่เป็นปีใหม่ที่เข้ามานะครับเป็น Open Cab นะครับผมพร้อมกับ Carry Boy นะครับสูงกว่าเก๋งนะครับพวกนี้นะครับรถจะวิ่งมาประมาณแสนกลางถึงแสนปลายนะครับราคาค่าตัวก็ไม่แพงครับคุณลูกค้าเล่นได้แล้วปี ยี่สิบ ด้วยเป็นหนึ่งได้เป็น หนึ่งจุดเก้า ด้วยนะครับราคาค่าตัวนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ประมาณนี่เลยครับ สี่แสนกับหลักพันครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ ราคา สี่แสนก็อีกหลักพันแล้วคันนี้นะครับนี่คันนี้ไมล์แสนหกผมบอกได้เลยครับสำหรับ Isuzu หรือ Toyota เองก็ตามนะครับไมล์แสนกลางๆนี่เป็นอะไรที่หน่อมแนมมากนะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกท่านทราบว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยทั้งสองรุ่นนี่เป็นอะไรที่อึดอึดมากนะครับยิ่งใช้ยิ่งอึดและอย่างการดูแลบำรุงรักษานะครับของเราเองเราบอกแล้วว่าเรามีประวัติตรวจเช็คศูนย์บริการได้ทุกคันนะครับเพราะว่ารถหมดสัญญาเช่าเรานะครับจะ maintenance ในศูนย์บริการตลอดนะครับไม่ได้เข้าอู่นอกนะครับเหมือนรถที่คุณลูกค้าไปหาซื้อตามท้องตลาดนะครับอันนั้นคนละอย่างกันบางท่านก็ได้รถที่เข้าศูนย์เช็คระยะตามปกติมานะครับบางท่านก็เจอรถที่ย้อมแมวมาส่วนบางท่านถ้าโชคดีก็ได้รถที่เข้าศูนย์บริการตลอดแต่รถเรานะครับอย่างที่เรียนแจ้งครับ วันที่มันกลับเข้ามาคืนนะครับเราจะยังไม่เก็บเคลมใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณลูกค้าเดินเข้ามาคุณลูกค้าจะเห็นมันสภาพนี้ครับแต่สิ่งที่ผมพยายามเน้นย้ำนะครับว่าทำไมบางคันเห็นสภาพแบบนี้ทำไมผมถึงเชียร์เพราะว่าวันนี้มันเป็นสภาพแบบนี้แต่โครงสร้างมันเดิมนะครับคุณลูกค้าแต่ก่อนส่งมอบเนี่ยไอ้ของพวกนี้ครับมันอยู่ในใบเคลมเพราะฉะนั้นมันจะถูกจับเปลี่ยนถอดเอาของใหม่ใส่เข้าไปอย่างที่ผมแจ้งทุกคลิปครับมันเหมือนเสื้อผ้าเราครับ เสื้อผ้าเราขาดเสื้อผ้าเราเก่าเราซื้อเปลี่ยนเราถอดเปลี่ยนใส่ของใหม่เข้าไปเราก็ดูหล่อเราก็ดูสวยถูกไหมครับแต่ถ้าคุณลูกค้าเนี่ยสุขภาพไม่ดีเมื่อไหร่ ก็หมายถึงโครงสร้างมันข้างในหรือเครื่องยนต์กลไกระบบต่างๆมันไม่ดีเมื่อไหร่คุณลูกค้า ซื้อไปใช้นะครับใช้ได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็เกิดผลนะครับเดี๋ยวมันก็แสดงอาการออกมานะครับแต่ถ้าเป็นแค่เปลือกด้านนอกนะครับผมอนุมานว่าเหมือนเสื้อผ้าเราแต่ถ้าเป็นด้วยโครงสร้างภายในหรือระบบเกียร์เครื่องยนต์ต่างๆเนี่ย อันเนี้ยผมไม่แนะนำแล้วนะครับซึ่งเวลาผมคัดรถให้ลูกค้านะครับผมจะไม่ได้ดูสภาพภายนอกพวกนี้อย่างเดียวนะครับคุณลูกค้าผมดูยันโครงสร้างนะครับเสร็จจากโครงสร้างผมจะเข้าไปดูพวกระบบเครื่องยนต์กลไกเกียร์มีการ test ขับ ลอง test เบรก test การเข้าเกียร์ต่างๆนะครับตามสิ่งที่ผมมีภูมิความรู้อยู่นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมคัดให้คุณลูกค้าคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงครับว่าผมจะเอาของไม่ดีไปให้นะครับเพราะว่าผมเน้นย้ำกับคุณลูกค้าอยู่แล้วว่าซื้อขายกับผมนะครับตรงไปตรงมานะครับดีบอกดีชนบอกชนนะครับคุณลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี ผมจะทราบดีนะครับว่าเวลาผมแจ้งข้อมูลนะครับเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยผมจะบอกชัดเจนนะครับว่าคันนี้โดนตรงนี้มานะครับคันนี้ไม่โดนนะครับคันนี้มี ทำตรงนี้มานะครับผมพูดชัดเจนอยู่แล้วครับนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกแล้วครับช่องผมขายความจริงนะครับขายความเรียวขายความเดิมนะครับผมอะไรว่าดีผมก็ว่าดีนะครับคล้ายๆคุณบุ๋มปนัดดาเลยนะครับอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีประมาณนั้นเลยครับคุณลูกค้าอ่า <laughs> แล้วก็ท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถตู้ครอบครัวอยู่นะครับนี่เวนจูรี่นะครับผมมีอยู่คันหนึ่งปีสิบเก้าราคาไม่ข้าม เจ็ดแสน นะครับเลขหลักไมล์ประมาณแสนสามนะครับท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมมีคัดไว้คันหนึ่งในส่วนคันนี้ รู้สึกจะปีใหม่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับราคาก็จะอัพขึ้นมาอีกหน่อยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมปีจะใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ราคาถ้าสนใจทักมาได้เลยครับเดี๋ยวผมดูข้อมูลให้มา โอเคครับเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันต่อเลย มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านนี้ต่อเลยนะครับเป็นไงครับนี่เห็นไหมครับบอกแล้วว่ากระบะล้วนๆครับวันนี้ โอ้โหเยอะแยะจริงๆครับ เดินทั้งวันก็ไม่หมดนะครับคุณลูกค้าผมแจ้งแบบนี้เลยนะ มันเยอะจริงๆอะครับคุณลูกค้าอยากได้รุ่นไหนตัวไหนทักมาเลยครับเดี๋ยวผมมีข้อมูลอยู่นะครับเพราะว่ารถเราอย่างที่บอกครับเรามีหลายเกรดมีหลายรุ่นนะครับแล้วก็รถพวกนี้นะครับมันคือรถที่ผ่านการใช้งานเพราะฉะนั้นร่องรอยภายนอกนะครับที่คุณลูกค้าเห็นมันคือเรื่องปกตินะครับมันไม่ใช่รถจอดอยู่ในโชว์รูมไม่ใช่รถจอดอยู่ในศูนย์บริการนะครับมันคือรถที่ผ่านการใช้งานแต่หน้าที่ของผมนะครับคือผมจะต้องสแกนและคัดให้คุณลูกค้านะครับเอาของที่ดีไปเอาของที่ perfect ที่สุดไปมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำเลยอ่าแล้วก็ท่านใดนะครับกำลังมองหา Fortuner อยู่นะครับตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะอ่าเป็น Sigma โฟร์ด้วยนะครับปีสิบเก้านะครับผมเลขหลักไมล์ ประมาณแสนกลางๆนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับผม แล้วก็ได้เป็นปี สิบเก้า ด้วยนะครับเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้ว แต่ประเด็นคันนี้นะครับผมแจ้งเลยนะ เคยถูกทำฝาหลังมา แต่ไม่เข้าโครงสร้าง ผมบอกแบบนี้เลยท่านใดที่รับได้นะครับ มาเลยครับโครงสร้างอื่นๆ โครงสร้างหลักยังคงเดิมและยางได้ปีใหม่ด้วย ถ้ารู้สึกจำไม่ผิดยางคันนี้จะได้เป็นปี ยี่สิบสาม ด้วยนะครับ แต่โครงสร้างเกียร์เครื่องยนต์ทุกอย่าง perfect หมด มีแค่ฝาหลังที่ถูกทำสีมา ผมแจ้งแบบนี้เลยท่านใดรับได้โทรมาเลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด แปด เก้า สี่ เจ็ด สอง นะครับ ผมขายความจริงอยู่แล้วครับคุณลูกค้า หรือท่านใดนะครับที่ชื่นชอบในแบรนด์ รถญี่ปุ่นจ๋านะครับ อย่างพวก Mazda เราก็มีนะครับ บี ที ห้าสิบ สี่คูณสี่ นะครับ มีมาเหมือนกันนะครับ และมีมาไม่เยอะด้วยนะครับ ท่านใดที่ชอบในสมรรถนะของ Mazda ก็รู้อยู่นะครับ ขายต่อราคาอาจจะร่วงนิดนึง แต่ถ้าท่านใดชอบในสมรรถนะ Mazda เป็นค่ายที่ตอบโจทย์นะครับผมผมบอกแบบนี้เลยนะอ่านี่หรือจะเป็นคันสีแดงนะครับ แดงแจ๋เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจอยู่ทักมาได้เลยนะครับ พวกรถกลุ่มพวกนี้ราคาไม่แรงนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่เปลี่ยนสีมาแล้วก็เลขหลักไมล์ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ท่านใดที่รับได้นะครับ ทักมาพูดคุยกันได้เลยเดี๋ยวผมคัดให้นะครับ มันถามว่าโอเคไหม ผมคิดว่ามันยังโอเค มันยังใช้งานได้นะครับ แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะครับ ท่านใดรับได้ก็ทักมาได้เลยครับ นี่คันนี้ผมก็เคยคัดไปแล้ว ผมบอกแล้วคันนี้ปี สิบแปด นะครับ ถามว่ามีโดนมาไหมมีครับ แต่ไม่เข้าโครงสร้างไอ้ที่คุณลูกค้าเห็นเนี่ย อย่างที่ผมบอกเหมือนเสื้อผ้าเราอะครับ เปลี่ยนมันมันก็คือของใหม่แล้ว แต่เรื่อง body ในโครงสร้างไม่มีโดนครับ อันนี้ผมการันตีเลยนะครับ ผมคัดมาแล้วนะครับ สวยจริงๆครับ หารุ่นไหนตัวไหนอยู่มาเลยครับ มันมีเยอะจริงๆครับคุณลูกค้าทั้ง สี่ ประตูเตี้ยยกสูงเกียร์ออโต้เกียร์ manual นะครับ ตัว Z ตัว J โอ้โห มันมีเยอะจริงๆครับ ขอให้คุณลูกค้าแจ้งเถอะครับ วันนี้ล่าสุดผมก็ เพิ่งจะส่งมอบตัวรุ่นนี้ไปนะครับ ลูกค้าจากชลบุรีมารับไปนะครับ เป็นบริษัท ก็อย่างที่เรียนแจ้งครับ ถ้าโจทย์ของคุณลูกค้าคือการใช้งานรุ่นนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์มาก มันคือ สองจุดสี่ เจ นะครับ ตัวปี สิบหก และราคาน่ารักมากครับ สองแสน กลางๆนะครับ และเลขหลักไมล์ก็แสนกลางๆนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ perfect มาก สนใจทักมาได้เลยครับ ผม เบส rdd Car Center ยินดีให้บริการครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูกันต่อครับ โอ้โห มันยังมีอีกเยอะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเราขายไม่ได้นะครับคุณลูกค้า นี่เห็นไหมครับ มันหายไปเยอะแล้วนะครับคุณลูกค้า เพราะว่าของเรานะครับเป็นบริษัท rdd ในเครือบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ เป็นบริษัทที่ปล่อยรถเช่า และจำหน่ายรถหมดสัญญาเช่านะครับ เพราะฉะนั้นเต็นท์และลูกค้ารายย่อยทั่วประเทศนะครับ มาซื้อกับเราเป็นจำนวนมากนะครับ วันนี้ เราขายท่านไม่ได้รายย่อย ไม่เกินภายใน หนึ่ง เดือนครับ เต็นท์เขาจะมีออเดอร์มาทันทีนะครับ ในรถกลุ่มพวกนี้มันก็จะเข้าๆออกๆเวียนๆกันมานะครับ แต่ท่านใดที่อยากได้รถในคุณภาพนะครับ แล้วก็ติดตามในช่อง YouTube ของ BRUNO BED นะครับ ยังไงคุณลูกค้าก็เองก็จะทราบอยู่แล้วว่าเวลาผมนำเสนอรถ ผม present รถคันที่ผมรีวิวเดี่ยวๆนะครับ ลงในช่องทาง YouTube ของผมเนี่ย ผมนำเสนอแบบไหน ผมพาคุณลูกค้าไปดูอะไรนะครับ ผมพยายามสื่อให้เห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ย มันคือแบบไหนมันเรียวขนาดไหน และมันจริงเท็จขนาดไหนนะครับ บอกเลยครับคุณลูกค้าสมัยนี้นะครับ มันปิดบังอะไรกันไม่ได้หรอกครับ ผมถามว่าถ้าผมขายรถโดรนให้คุณลูกค้าไปเนี่ย คุณลูกค้าทราบไหมวันนี้คุณลูกค้าไม่ทราบครับ แต่วันหน้าคุณลูกค้าก็ต้องทราบนะครับผมเพราะว่าความลับมันไม่มีในโลกอะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยนะครับ แล้วก็สัมผัสได้เลยนะครับ ว่าความลับมันไม่มีในโลกจริงๆครับ วันนี้ถ้าผมบอกว่ามันสวยมันเดิมมันดีนะครับ แต่คุณลูกค้าเอาไปแล้วคุณลูกค้าเกิดเอ๊ะอะเอ๊ะมันดีจริงหรือเปล่าวะมันมันเดิมจริงหรือเปล่าไหนลองเช็คหน่อยสิแล้วถ้ามันไม่เดิมขึ้นมาใครเสียครับ ก็ผมไม่ใช่เหรอครับ แล้วผมถามว่าทำไมผมต้องทำแบบนั้นครับในเมื่อคติการทำงานของผม ผมแจ้งอยู่เป็นประจำนะครับ ว่าดีบอกดีชนบอกชนนะครับ ลูกค้าทุกท่านคือญาตินะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำเลยนะครับ แล้วทุกท่านนะครับที่เป็นลูกค้ารายย่อยผมนะครับ ทุกท่านคือซื้อไปแล้วต้องการไปใช้งานถูกไหมครับ บางท่านเนี่ยเก็บหอมรอมริบมาค่อนชีวิตนะครับ เพื่อที่อยากจะได้รถสักคันหนึ่งแต่ไปเจอไอ้พวกพ่อค้าแบบ ผมเรียกว่าเป็นพวกสากกะเบือดีกว่านะครับ เอารถโดนให้รถที่มันไม่ดีให้ ถามว่าผมทำอย่างนั้นผมทำได้ไหมทำได้ครับ แต่สำหรับผมผมคิดว่ามันไม่มีความสุขอะครับ ผมต้องการขายแล้วผมต้องการได้มิตรภาพด้วยนะครับคุณลูกค้า อยากให้คุณลูกค้าโทรมาโอ้ยคุณเบสรถดีจังรถสวยมากเลยเนี่ย ฉันชอบมากเลยเออใช้ดีมากเลย ผมต้องการแบบนี้ครับคุณลูกค้า ผมไม่ได้ต้องการแบบโอ้ยคุณเบสเอารถอะไรมาให้เนี่ยโอ้ถ้าอย่างนี้ผมตายเลยครับ ผมยืนอยู่ตรงจุดนี้ไม่ได้นะครับคุณลูกค้า แต่อยากให้คุณลูกค้าเข้าใจนะครับว่ารถพวกนี้นะครับมันคือรถหมดสัญญาเช่าร่องรอยที่คุณลูกค้าเห็นนะครับ มันเป็นการดีกับคุณลูกค้านะครับ มันดียังไง มันดีตรงที่ว่าคุณลูกค้าจะเห็นมันก่อนครับ ก่อนที่มันจะถูกอาบน้ำนะครับ ถ้าคุณลูกค้าไปซื้อรถตามท้องตลาดนะครับ คุณลูกค้าจะเห็นว่าเขาอาบน้ำรอคุณลูกค้าแล้วนะครับ แต่สิ่งที่รถหมดสัญญาเช่าเราทำคือ มายังไงให้ลูกค้าเห็นอย่างนั้นก่อนนะครับ แล้วก่อนส่งมอบ เราจะเก็บเคลมให้อาบน้ำแต่งตัวให้พร้อมกับส่งมอบนะครับผม อันนี้คือสิ่งที่เราทำในกระบวนการก่อนขายนะครับคุณลูกค้า วันที่คุณลูกค้าเดินเข้ามาคุณลูกค้าจะเห็นมันสภาพแบบนี้เลยครับ แต่วันที่ออกไปมันจะต้องไม่ใช่แบบนี้ครับ มันจะต้องดีกว่านี้ มันจะต้องใหม่กว่านี้ครับคุณลูกค้าอ่ะท่านใดที่สนใจนะครับ ก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะครับ สาม เจ็ด แปด เก้า สี่ เจ็ด สอง นะครับ ผมเบส rdd Car Center ยินดีให้บริการครับ เดี๋ยวไปเดินดูกันต่อครับ วันนี้มาฟังผมบ่นนิดนึงนะครับผมอัดอั้นมานานละ <laughs> อ่ะไปครับไปเดินดูกันต่อนะครับ จะแถวสุดท้ายแล้วครับคุณลูกค้า วันนี้เดินกันแบบไวๆนะครับ ท่านใดที่มองหารุ่นไหนตัวไหนอยู่นะครับ เรียนแบบนี้ว่าแจ้งมาได้เลยครับ ผมมีข้อมูลอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะตัวเตี้ยนะครับ ตัวเตี้ยตัว Open Cab สี่ประตูนะครับ ยกสูง มีหลังคาไม่มีหลังคา มีแคลิบอย ไม่มีแคลิบอยนะครับ มีล้ออะไหล่แถมให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยทักมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมดูข้อมูลให้นะครับ หรือท่านใดที่กำลังมองหาในรถเก๋งนะครับ ที่เป็นพวกซีดานขนาดใหญ่นะครับ ตอนนี้ผมก็มีกลุ่มพวก Accord นะครับที่เป็นไฮบริด เอช วี ปี สองพันสิบแปด นะครับเข้ามาอยู่นะครับ แล้วก็คัดสภาพมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ เป็นเกรด B นะครับ ผมเรียนตามตรงนะครับ ตัดเกรดจากบริษัทออกมาแบบไหน ผมก็แจ้งข้อมูลแบบนั้นนะครับ ไม่ใช่บริษัทบอกว่าเป็นเกรด B แล้วผมมาบอกคุณลูกค้าว่าเป็นเกรด A ผมไม่ทำนะครับ บริษัทบอกมาแบบไหนให้ขายราคาเท่าไหร่ ผมก็ขายตามนั้นบอกแบบนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางคุณลูกค้าครับ ผมบอกแล้วว่าเงินมันคือของท่านครับ หน้าที่การนำเสนอมันคือของผมนะครับ ผมนำเสนอในเรื่องของความเป็นจริง ท่านรับได้ท่านก็ซื้อนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ศรัทธาผมนะครับ ไม่ได้ต้องการนะครับ หรือว่าไม่ได้อยากได้นะครับ ก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ ไว้รอคันที่เป็นเนื้อคู่กันคันที่ท่านชอบ ก็ทักมาได้ครับ เดี๋ยวผมดูแลให้ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมยังไงอย่างที่ผมเรียนแจ้งครับ ซื้อกับผมนะครับ ตรงไปตรงมานะครับ ดีบอกดีชนบอกชนครับ มันคือความจริงครับ เราโกหกกันไม่ได้อยู่แล้วเรื่องพวกนี้นะครับ แหมไม่ต้องห่วงครับ เห็นไหมครับ สวยๆเลยครับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารุ่นไหนตัวไหนอยู่นะครับ อย่างตัวอีซูซุนะครับ สีขาวนี่รสน้ำพริกรสน้ำปลาร้านะครับ แม่แม่อะไรนะ แม่เผา <laughs> คันนี้สวยนะครับคุณลูกค้าผมเคยคัดไปแล้วด้วยนะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ ปีประมาณปี สิบเจ็ด นะครับ ราคาสองกลางๆนะครับ ตู้เขาก็จะเปิดสไลด์ข้างได้ขึ้นสองข้างนะครับ ท่านใดที่ต้องการใช้ประโยชน์จากตู้แบบนี้ก็เรียนเชิญเลยครับ เพราะบอกเลยว่าตู้อย่างเงี้ยท่านไปทำใหม่เป็นแสนครับคุณลูกค้า <laughs> ได้รถคันนี้มาก็ติดมาแล้วครับ ไม่ต้องห่วง อืมเนี่ยอย่างคันนี้คุณลูกค้ารู้ไหมครับว่ามันถูกทำสีมา ถ้าให้คุณลูกค้าดูแบบด้วยตาผ่านๆเลยนะครับ เอาง่ายๆเลยครับคันนี้ทำสีประตูมาเนี่ยผมเดินมาเห็นผมทราบเลย ก็หนักไม่หนักอีกเรื่องหนึ่งครับ ผมต้องเปิดดูโครงสร้างมันนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าอย่างเงี้ยมันคือทำสีนะครับ ผมบอกแล้วว่า อะไรมันดี อะไรมันเดิม อะไรที่มันไม่ใช่ของเดิม ผมก็แจ้งครับ ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าว่าจะเชื่อมั่นในตัวผมศรัทธาในตัวผมขนาดไหน เพราะอย่างที่ผมแจ้งกับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่โทรมาอันนี้ผมไม่ได้กระแนะกระแหนหรือว่ากวนประสาทนะครับ อันนี้ผมเรียนตามตรงนะว่า คุณลูกค้าดูใครมาศรัทธาใครซื้อกับคนนั้นได้เลยครับ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันคือความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ เหมือนผมเองเนี่ย ผมจะซื้อของนะครับ ผมเจอเพราะแม่ค้าสองคนนะครับ สมมุตินะครับ พูดดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะดูต่อไปคืออะไร คือสิ่งก็คือเนื้อหาที่เขานำเสนอนะครับ ดูความ ความความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ ว่าคนไหนที่เขาพูดกับเราแล้ว เขาเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ มันทำให้เราเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกับเขาได้นะครับ ผมก็จะเลือกซื้อกับคนนั้นนะครับ เพราะเรารู้สึกว่าเราซื้อกับเขาแล้วเราสบายใจนะครับ การซื้อของนะครับ มันมีอยู่ไม่กี่เหตุผลหรอกครับ ถูกไหมครับ มันซื้อด้วยอารมณ์นะครับ กับซื้อด้วยเหตุผลนะครับ ถ้าเราซื้อด้วยเหตุผลปุ๊บ ถามว่ามันดีไหมมันดีครับคุณลูกค้า แต่กลายเป็นว่าการซื้อของเราเนี่ย มันจะทำให้เราติดล็อกในเงื่อนไขหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ถ้าเราซื้อด้วยอารมณ์เมื่อไหร่นะครับ การซื้อของเราเนี่ยมันจะง่ายดายทันทีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องฝากคุณลูกค้าให้ตรวจเช็คให้ดีนะครับผม เพราะบอกแล้วว่าช่องทางการโอนเงินของเรานะครับ โอนเข้าบริษัทเท่านั้นนะครับ เบอร์บัญชีปลายทางจะเป็นในนามนิติบุคคลเท่านั้นนะครับ ไม่มี เป็นชื่อบุคคลเด็ดขาดนะครับ ผมเน้นย้ำอยู่เสมอเลยนะว่าการโอนนะครับปลายทางต้องเป็นเบอร์บัญชีบริษัทนะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายท่านนะครับ เคยทักมาสอบถามแล้วเฮ้ยคุณเบสผมไปได้ข่าวมาจากที่นั่นน่ะ ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยว่ามีเซลล์คนนั้นบอกว่าราคาเท่านั้นเท่านี้ ถ้าเขาขายได้คุณลูกค้าซื้อกับเขาเลยครับ ผมไม่ว่าเลยนะครับ แต่ในของผมผมได้รับข้อมูลและให้ขายได้ในราคานี้นะครับ เพราะฉะนั้น อะไรที่มันเป็นเรื่องความจริง ผมก็นำเสนอในเรื่องความจริงครับ อันนี้อยู่ที่คุณลูกค้าแล้วว่าจะเสพข่าวเสพสื่อมาจากทางไหนนะครับ ลองพิจารณากันดูดีๆนะครับ เพราะว่าในโลกออนไลน์เรานะครับ มันมีการ โป้ปดหลอกลวงค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับ แต่อย่างที่เรียนแจ้งครับ ซื้อกับผมตรงไปตรงมานะครับ เบอร์บัญชีที่ผมโยนให้คุณลูกค้าในการโอนจองโอนมัดจำโอนจ่าย คุณลูกค้าลอง สังเกตได้เลยนะครับ ถ้าเคยซื้อขายกับผมนะครับ ว่าเป็นเบอร์บัญชีบุคคลหรือนิติบุคคลนะครับ ผมไม่เคยให้เบอร์บัญชีผมไปนะครับ เพราะผมบอกแล้วว่าผมไม่รับตังค์สักบาทนะครับ ผมทำอาชีพของผมผมยึดมั่นในความสุจริตอยู่แล้วนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำเลย โอเคครับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับ กับการพาเดินดูโกดัง บางนานะครับ แห่งนี้นะครับ ติดกับไบเทคบางนาเลย เดินทางไม่ยากครับ ก็ท่านใดที่รับฟังจนถึงปลายคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO BED Channel นะครับ ผมเบส rdd Car Center ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถยนต์มือสองคัดสภาพนะครับ ในกลุ่มที่เป็นเกรด A เกรดหัวหัวเนี่ยยังไงโทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด แปด เก้า สี่ เจ็ด สอง นะครับ ผมขึ้นทั้งเบอร์โทร แล้วก็ คิว อาร์ Code ไลน์ไว้ให้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งนะครับ รถตู้นะครับ รถซีดาน หรือว่าแม้กระทั่งที่เป็นตัวรถ high-end อย่างพวกเบนซ์ บี เอ็ม เองนะครับ เราก็มีจำหน่ายนะครับ ขอให้คุณลูกค้าแจ้งรุ่นที่ต้องการมาได้เลย เดี๋ยวผมช่วยดูให้ช่วยคัดให้นะครับผมก็เน้นย้ำอีกทีครับ ซื้อขายกับผมตรงไปตรงมาครับ ดีบอกดีชนบอกชน ลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมนับถือเปรียบเสมือนญาติท่านหนึ่งนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ผมแจ้งแล้วก็เน้นย้ำอยู่เป็นประจำนะครับในช่องของ BRUNO BED Channel นะครับอ่าเพราะของเรานะครับคือบริษัท rdd รถดีเด็ดนะครับในเครือบริษัทอาคเนแคปิตอลครับเป็นแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับว่าที่นี่แค่ที่โกดังบางนานะครับเรามีที่โกดังบางพีอีก มีที่บางปะกงอีกนะครับมีเยอะมากนะครับหารุ่นไหนตัวไหนอยู่นะครับแจ้งมาได้เลยเรียนแบบนี้ครับซื้อสดข้อดีคือไม่มี VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีค่าดำเนินการ อีกแล้วนะครับเสียแค่ค่าโอนกรรมสิทธิ์เพิ่มจากราคาตัวรถ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าท่านใดไม่อยากเสียตรงนี้เดี๋ยวผมช่วยขอฟรีกับทางเจ้านายให้นะครับ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มจำนวนด้วยนะครับอยู่ที่ประวัติของคุณลูกค้าเลยนะครับยังไงถ้าต้องการจัดไฟแนนซ์ก็โทรมาปรึกษากันได้เลย แล้วก็รบกวนนะครับแจ้งข้อมูลอันเป็นจริงให้ผมนิดนึงนะครับเพราะว่าการที่คุณลูกค้าปิดบังข้อมูลอันเป็นจริงเนี่ยเวลาผมส่งเรื่องไฟแนนซ์ไปแล้วเนี่ยถ้าไฟแนนซ์ก็เข้าไปสัมภาษณ์หรือเข้าไปเซ็นแล้วเนี่ยคุณลูกค้าไม่ผ่านขึ้นมานะครับคุณลูกค้าจะมีประวัติทันทีนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าแจ้งข้อมูลผมก่อนนะครับผมยืนอยู่ข้างคุณลูกค้าอยู่แล้วครับผมมีวิธีการและทางออกให้กับคุณลูกค้าเพียงแต่ขอข้อมูลอันเป็นจริงให้ผมนิดนึงแค่นั้นเองครับไม่ได้ยากเลยนะครับคุยกันแบบตรงไปตรงมาครับสื่อสารกันแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องซับซ้อนนะครับชัดเจนกันไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวพาเดินชมและฟังผมบ่นนะครับที่โกดังบางนาไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันครับว่าผมจะพาไปเจอกับรถรุ่นไหนตัวไหนนะครับที่คัด แล้วก็นำมาเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับที่รับชมช่อง BRUNO BED Channel ของผมอีกยังไงต้องฝากกดติดตามไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ